ครับพอกันอีกแล้วครับพี่น้องเพิ่งครับพี่น้อง มื้อนี้แก๊งวิบากลูกชายครับเพิ่นเพิ่น modify ให้ อ่าหัวหน้าแก๊งมันครับร้าน ก็เจ้าสิพาไปไต่ภูแล้วพี่น้องพูนภู เออพี่น้อง แจ้งมื้อนี้บ่ได้ไปหยังครับพี่น้องมื้อนี้ วันหยุดวันอาทิตย์ก็ ไปแล้วครับเบิ่งนะพี่น้องเพิ่น ไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วพี่น้อง ลูกชายครับหมูพี่พี่น้องลูกชายเป็นผู้โม่วิบากให้เขา ไปเที่ยวลังภู พูนเบิ่งบรรยากาศพี่น้องลังภู พูนไปแล้วพูน พี่น้อง เสียงสนั่นสะเนืองไปเลย พูนพี่น้องเขาเจ้าสิไปเที่ยวลังภูครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องคลิปนี้กับผมมีอย่างไรครับพี่น้องรีวิว รถวิบากลูกชายโม่ให้ ทีมงานเพิ่นครับอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ท่านใดมีปัญหาก็โทรมาสอบถามน้องเอิร์นโฟนได้คือเก่ายินดีให้คำแนะนำครับผมสวัสดีครับ